ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
เดี๋ยววันนี้จะเอาเจ้า Ducati Scrambler หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ไปลองขี่ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดๆ เพราะได้โช้คหน้าและหลังที่เป็น Öhlins นะครับ แล้วก็ได้ท่อ Arrow ที่ออกซ้ายขวาด้วย ผมบอกเลยว่า ผมส่วนตัวความรู้สึกเลยนะ รถสายถนนน่ะ ถ้าพูดถึงสองสูบเนี่ย อันเนี้ยจะเป็น รถหนึ่งรุ่นเลยหรือรถรถอันดับต้นๆเลยที่ผมชอบมากเลยนะเพราะว่า feel การขับขี่มันให้ กลิ่นอายที่ร่วมสมัยนะครับ บางคนบอกว่า เอ้ย พันร้อยเนี่ยมันก็คือ แปดร้อย แหละ Scrambler แปดร้อย ใช่ไหม ที่เครื่องมันใหญ่ขึ้นมา แต่อยากจะบอกว่าถ้าใครมีโอกาสได้ขี่ จะพูดได้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็น Scrambler สี่ร้อย Scrambler แปดร้อย Scrambler หนึ่งพัน ไม่รู้ Ducati ทำยังไง สามารถ set character ของรถทั้ง สาม รุ่นเนี่ย ที่ในอยู่ในซีรีส์ Scrambler เหมือนกัน ได้เหมือนฟ้ากับเหวเลยนะครับ ความรู้สึกมันต่างกันมาก แล้วก็ส่วนตัวทำไมผมถึงชอบ Scrambler หนึ่งพัน รู้ไหม ผมชื่นชอบเครื่องยนต์บล็อกเนี่ย บล็อก Desmodue หนึ่งพันหนึ่งร้อย ของ Ducati ตัวนี้เป็นการพิเศษเลยนะ เพราะว่ามีโอกาสได้ขับขี่ตั้งแต่ในยุคสมัย ที่เป็นคาร์บูเรเตอร์ละยุคใหม่มันจะเป็นเครื่อง cam คู่ Testastretta สิบเอ็ด องศาใช่ไหมครับ แต่พอเป็น Desmodue หรือเครื่อง cam เดี่ยวที่เราเห็นเนี่ยเป็นเนี่ยหนึ่ง cam สองเนี่ยไม่ใช่เขาเรียกว่าผู้เล่ผู้เล่เดี่ยวนะครับ ถ้ายุคใหม่มันจะเป็นผู้เล่คู่ อ่า สี่วาล์วสองวาล์วตัวนี้จะเป็นสองวาล์วอยู่นะครับ มันจะให้ character ที่ อีกอารมณ์หนึ่ง ผมชอบความที่มันจะมีความแบบถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์มันคือคล้ายๆกับพวกสไตล์ muscle car ที่แบบ รอบไม่เยอะ แต่กำลังมาตั้งแต่รอบต้นยันรอบกลางเลย ปลายอาจจะไม่ได้มีอะไรให้ลากมาก มันจะต่างกับเครื่องยุคใหม่ที่เป็นเครื่อง สี่วาล์วที่กำลังมันจะมาช่วงกลางและช่วงปลายนะ โดยเฉพาะ Testastretta สิบเอ็ด องศา แต่ตัวเนี้ย มันให้ character ที่รู้สึกว่า ตั้งแต่เปิดคันเร่งแบบแยกแรกเนี่ยมันให้ความที่ปรุดมันพุ่งออกไปเลย แต่โอเครอบมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้เป็นรถที่แบบ performance สูง แต่ ให้อรรถรสในการขับขี่ที่สนุกไม่ซ้ำใครเลย อ่า มันก็จะมันเป็นพิเศษหน่อย ทำไมไม่เข้าเกียร์ว่าง <laughs> ตึมตำตึมตำ นะเดิน idle ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเครื่อง air cool นะครับ ผมมาชอบตรงที่ว่ามันไม่มีหม้อน้ำไม่ต้องมานั่งยุ่งเรื่องหม้อน้ำนู่นนี่ บางคนจะเถียงบอกเอ้ย Ducati มันรถเมืองร้อนนะครับ ไม่มีหม้อน้ำเดี๋ยวรถมันจะ heat เอานะครับมันจะร้อน ผมบอกเลยว่าใครเคยไป Ducati ช่วง high season นะครับ ร้อนกว่าเมืองไทยอีก Ducati ก็ขี่กันเป็นว่าเล่นบล็อกนี่ก็ยังขี่กันอยู่เลยนะ เครื่อง air cool นะ air cool อย่างเดียวคือ กลัวเรื่องการจอดเนี่ยจอดอย่างเงี้ยนานๆแบบสิบกว่านาทีโดยที่ไม่มีเขาเรียกว่าล้อรถมันไม่ได้มีการเคลื่อนตัวไม่มีลมโกกเสื้อเนี่ย มันอาจจะมีความร้อนที่มันขึ้นได้ แต่ ถ้าขี่ปกตินะครับ มีให้ขอให้ลมโกกคีบเนี่ย เห็นไหมความสวยคือมันจะมีคีบเครื่องเนี่ย ลมมันก็จะพัดแล้วก็คายความร้อนออกไป เราไม่ต้องมานั่งดูว่า เอ้ย วาล์วน้ำเปิดหรือเปล่านะน้ำขาดไหมน้ำเป็นตะกอนน้ำเป็นตะกันไหมไม่มีเพราะมันเป็น oil oil cooler หรือเป็น air cool นะครับเนี่ยมีแผง oil ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปลองขี่กันเลยดีกว่า ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ twin spark นะครับสองสูบแต่เป็นสี่หัวเทียนโหเสียงโคตรบึ้มบัมไม่ต้อง warm มากนะ มันไม่มีหม้อน้ำมันต้องจอดให้น้ำมันเครื่องมันสูงขึ้นมาหน่อยก็ไปได้เลย ที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับว่า เนี่ย เนี่ยกำลังมันมาตั้งแต่ <laughs> บิด กระแทกคันเร่งออกไปปุ๊บนี่คือกำลังมันมาเลยมาเป็นลูกเลยนะครับ โคตรเดือด ทรง Scrambler เห็นมันไม่ซิ่งเนี่ย แต่รอบมันมาแบบ สังเกตเห็นไหมรอบเครื่องมันมีแค่หมื่นรอบเอง จริงๆมันตัดตั้งแต่แปดพันกว่านะครับ มันจะต่างกับเตสเซต้าเครื่องยุคใหม่ที่มันลากได้เป็นหมื่นรอบ อ่า คนที่แบบเป็นสายลากรอบอาจจะมันกว่า แต่อย่างบอกว่าในโจทย์การใช้งานอ่ะรถถนนเนี่ยเนี่ยผมอยู่แค่สามพันรอบเนี่ยแล้วก็บิดกำลังมันมาก็คือจบแล้วนะครับ <laughs> ผมเลยเป็นคนที่ชอบสไตล์รถรอบต่ำอย่างที่บอกว่าใครที่ขับรถยนต์อยู่ ระหว่างรถเครื่องใหญ่ วี แปด นะครับ ที่กำลังมาตั้งแต่เปิดคันเร่งแยกแรกเนี่ย กับเครื่องเล็กแต่วางเทอร์โบรถวางเทอร์โบอาจจะได้แรงม้าที่เยอะกว่า แต่รถเทอร์โบมันต้องลากลากรอบๆหน่อยอ่า มันก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบว่า คนที่ชอบแบบรอบมาตั้งแต่ต้นแบบช่วงแรกๆ มันก็จะมาแบบดีนะ คือส่วนตัวผมชอบถ้าเกิดโจทย์ที่แบบว่าการเดินทางอ่ะขี่แล้วสุนทรีเนี่ยเครื่องบล็อกเนี่ยขี่โคตรเดือด มันไม่ได้เดือดแบบว่าแรงจัดจ้านนะ แต่มันได้อรรถรสหลาย ๆ อย่างที่ มอเตอร์ไซค์ยุคใหม่มันไม่มีอ่ะมันไม่มีนะครับใครผมถ้าเกิดผมเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งแต่สมัยยุค แปดสิบ เก้าสิบ ละ เกิดไม่ทัน แปดสิบ หรอกแต่มีโอกาสได้เล่นมอเตอร์ไซค์เก่ายุค แปดสิบ นะครับ กับ เก้าสิบ นะมันจะเป็นอารมณ์ที่เออตัวนี้มันร่วมสมัยอ่ะมันยังมีกลิ่นอายที่ในรถยุคนั้นนะซึ่งยุคใหม่มันไม่มีนะถามว่าตอนนี้ที่ผมชอบเลยนะ ถ้าเป็นสี่สูบเรียงก็จะเป็นพวก ซี บี พันสามเลยพวกนี้ที่บอกโอ้โหนี่แหละใช่เลยนะรถหนักๆหน่อยคันเร่งแบบเดินแบบมารอบต่ำรอบกลางหน่อยอ่ามันจะแล้วรถจะมีน้ำหนักหน่อยมันจะไม่ได้เบาๆวิววิวเวงเวงนะ ซึ่งพอเป็นดูคาติหรือสองสูบเนี่ยก็คือเครื่องบล็อกนี้นี่แหละ ไม่จำเป็นต้องเป็น Scrambler ก็ได้ แต่ขอแค่ Desmodial อะเครื่องบล็อกเนี่ย <laughs> ซึ่งเดี๋ยวนี้ดูคาติแทบจะไม่เหลือเหลือรถไม่กี่รุ่นเลยนะครับที่ใช้เครื่องบล็อกเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นพวกไอ้นี่หมดละ เครื่อง performance หมดละอ่าแต่ถ้าบอกโจทย์เดินทางสมมติว่าผมต้องแบบใช้รถหนึ่งคันเดินทางจริงอะตัวเนี้ยเครื่องบล็อกเนี่ยจะเป็นตัวเลือกแรก ๆ ที่ผมชอบใช้เลยนะ อ่า ในโจทย์วิ่งทางทางดำนะ บางคนบอกเอ้ย touring เอาไปไปพวก จี เอส ไป multi สิ ก็อันนั้นก็รถมันก็ใหญ่มันก็หนักนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้วิ่งออฟโรดก็ไม่รู้จะเอาไปใช้ทำไมนะ <laughs> แต่ถ้าไหนรถเนี่ยคันนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ น้ำหนักไม่ได้เยอะมาก balance กำลังดี แล้วพอเป็นพันร้อยเนี่ยมันได้โช้คโช้คที่เป็น Öhlins หน้าหลังด้วย มันสามารถเซตได้อีกนะเพราะมันเป็น fully adjust เลย เซตให้เข้ากับน้ำหนักเรากับตัวเราเข้ากับ character ของเราได้อีก และเสียงท่อเนี่ยถ้าสังเกตนะท่อมันจะไม่เหมือนในรถยุคใหม่นะครับ มันจะมาเป็นลูกกว่า อ่าสไตล์ของเครื่อง character รถรถสอง cam ใน Ducati ยุคยุคหนึ่งอ่ะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ย มันเลยทำให้เป็นรถยุคใหม่นะแต่มันได้กลิ่นอายความแบบเออร่วมสมัยอ่ะ เคยขี่แปดร้อยอยู่มาขี่คันนี้จะบอกเลยว่าไม่เหมือนกัน โคตรเดือด ตอนนี้ไอ้นี่เซ็นเซอร์เกียร์มันค้างอยู่นะผมสั่งใหม่ไปละ มันขี่ได้อยู่ แค่มันจะบอกตำแหน่งเพี้ยนหน่อยแต่อันนี้ผมเบิกอะไหล่ไปละ แล้วผมเสียงชอบเสียงเครื่องบอกเนี่ยมันจะแบบ เป็นลูกเลยอ่ะเป็นลูกนะครับแล้วไม่ต้องลากมากเนี่ยขับแค่สี่พันรอบเนี่ยสี่ห้าพันรอบแค่นี้แหละ ไม่จำเป็นต้องลากอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วรถมัน balance ดีมาก แล้วเห็นมันหน้าตาโบราณนะครับดู Ducati Scrambler อย่างนี้ มี ไอ เอ็ม ยู นะครับ <laughs> ไอ เอ็ม ยู คือ Cornering เอ บี เอส อะไรพวกนี้เนี่ยเห็นนะผมเปิดคันเร่งขนาดล้อเอียงอยู่ traction ตัด โคตรแรงเลยวะ <laughs> อย่าบอกว่าเมื่อกี้ลากไม่สุดนะ <laughs> เมื่อกี้พูดถึงมันมีระบบ ไอ เอ็ม ยู คือตัวเนี้ย มันจะเป็นขั้นกว่าของระบบอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นไปอีก เห็นหน้าตาเฉยๆโบราณโบราณนะครับ Scrambler ย้อนยุคนะ แต่มีเรื่องตัว ไอ เอ็ม ยู มันจะ learning ว่าเอ้ยรถโค้งอยู่เนี่ยเทโค้งอยู่ถ้าเราเปิดกระแทกคันเร่งแรงๆ เมื่อกี้เห็นว่ากลับรถแล้วไฟ traction ตัดเพราะว่า traction มันจับได้ว่ารถเอียงอยู่ไปเปิดองศานี้โอกาสล้อมันจะลื่นมันก็ตัดเลยนะครับ การทำงานมันจะไม่เหมือนกัน ระหว่าง รถการเปิดคันเร่งจังหวะขณะรถเอียงหรือรถตั้งตรงอ่าคันเร่งจะทำงานไม่เหมือนกัน เบรก เอ บี เอส ก็เหมือนกัน จังหวะที่ล้อตรงล้อเอียงก็จะไม่เหมือนกันเช่นกัน มันจะละเอียดกว่า การทำงานคือ อิเล็กทรอนิกส์มันจะละเอียดกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับตัว แปดร้อย นะครับ แต่ขี่โคตรมันเลย อย่าบอกว่าช่วงล่างโคตรนิ่งอ่ะ <laughs> ผมมีแอบปรับน้ำเขาเรียกว่าปรับ setup โช้คไปหน่อยนะครับ ว่าให้แบบเหมาะกับสไตล์ character ผมขับนะ โดยที่แบบ รถไม่แบบกระทั่งกระด้างกระท่อนกระแท่นนะครับ บางทีแบบดีดเราจะดีดเราอย่างเดียวเลยอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะ ผมจะสไตล์แบบชอบแบบ เซตโช้คนุ่ม แต่จังหวะโช้คทำงานต้องเหมาะสมนะครับ ทำให้นุ่มหนึบอ่านุ่มหนึบนะครับ คนที่สมมุติซื้อคันนี้ไปน้ำหนักตัวประมาณ อยู่ช่วงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บวกลบเนี่ยโดยประมาณนะครับ ผมว่า setup เนี่ยในโจทย์การใช้งานบนท้องถนนคือกำลังดีเลย เมื่อกี้วิ่งเลขไมล์ตกใจนะรีดไปเกือบสองร้อยได้ นิ่งจนแบบเฮ้ยนี่สองร้อยแล้วละจริงๆเลย กำลังมันมาเป็นลูกจริงนะ แล้วผมชอบเสียงเครื่องบล็อกนี้ตรงไหนเลยนะจังหวะเร่งมันก็เดือดสไตล์ L-twin อยู่แล้วนะแต่จังหวะที่เราถอนคันเร่งอ่ะไม่รู้ในกล้องมันจะจับได้ขนาดนั้นไหมเวลาเราเปิดคันเร่งแล้วเราปิดอ่ะ มันจะมีเสียงหนึ่งที่แบบฮึ่ม ที่ Ducati ยุคใหม่มันไม่ค่อยมีแล้วนะเพราะว่าเครื่องบล็อกใหม่มันเป็นเครื่องอีกเสียงหนึ่งอ่ะแต่ไอ้เครื่องที่เป็นเครื่องสองวาล์วเนี่ยมันจะมีเสียงที่แบบฮึ่มแบบโคตรหล่อ ได้อรรถรสสุดๆนะครับ แล้วก็ Scrambler ตัวนี้ท่านั่งมันก็จะแบบขับสบายขับง่ายอ่ะ แฮนด์มันกลางๆหน่อยนะแล้วก็ขับสบายๆกระจกมองข้างนี่ตอนแรกผมเห็นอันไอ้คันน้อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยผมคิดว่าแบบแม่งไม่ได้เรื่องนะใช้งานจริงไม่ได้แต่อันนี้ผมแอบเนี่ยดูเลนส์มันเลนส์มันกว้างอยู่นะเลนส์มันวายแบบเห็นชัดเจนเลยแหละ เด่นเลยอะก็คือเห็นเห็นชัดเลยนะครับแค่องศาในการมองกระจกกระจกเดิมมันจะอยู่ประมาณเนี้ยมันไม่ต้องเหลือบตาเยอะแต่ในนั้นเหลือบตาไปมองก็เห็นนะมิติมันเห็นหมดนะครับว่าแบบมีรถอยู่ข้างๆเราหรือเปล่า เฮ้ยแต่ช่วงล่างตัวนี้โคตรจ้าบเลยผมบอกเลย พอมันโจโช Öhlins นี่เหมือนกันผมเมื่อกี้ผมปรับแค่แบบสองคลิกเองนะ เหมือนลองขับขับแล้วก็ปรับให้มัน คืนช้ามาหน่อย จังหวะ rebound นะครับ นี่แหละ feel แบบดีเลย เห็นทรงนี้บอกได้เลยว่าซิงโคตร <laughs> แล้วเบรกอยู่นะเบรกแบบอยู่อยู่มือเลย ถ้าอยากได้อยู่กว่านี้ก็ไปเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับไม่ต้องเปลี่ยนปั๊มของเดิมมันดีอยู่แล้ว โอ้แม่งอัตราเร่งมันเดือดมากอ่ะ นี่แหละ ขับโคตรมันเลย โอ้ช่วงล่างมันดีแบบ feel ดีเลยว่ะ คือต้องพูดถึงช่วงล่างนิดนึงนะบางคนจะชอบแบบว่าเอ้ยเราอะไปซื้อโช้คแต่งนะครับมาใส่อะ แต่บางทีเอ้ยเนี่ยเห็นโช้คเนี่ยนักแข่งในสนามใช้กันเลยดีแน่นอนมันดีต้องพวกนี้ผมต้องบอกเลยนะว่ามันดีในสนามนะครับจริงๆของเดิมเนี่ยพื้นฐานมันดีแล้วเพียงแต่ถ้าในรุ่นที่มันปรับไม่ได้มันอาจจะแบบ เขาเรียกว่าถ้ามันเซตออกมาไม่ได้ตรงตามที่เราชอบมันอาจจะอุดอึดอัดหน่อยแต่อย่างพวกเนี้ยรถสไตล์รถเดิมเนี่ยที่เป็น fully adjust ต่อให้ไม่เป็น Öhlins นะเป็นโช้คธรรมดาที่มันสามารถปรับ fully ได้อะ แล้วเราเข้าใจในการปรับนะครับปรับแบบเข้าใจไม่ได้ปรับแบบออกทะเลนะ มันจะให้ความที่มันดีแบบ อีกอารมณ์หนึ่งเลย การซื้อโช้คแต่งมาใส่มันอาจจะดีขึ้น แต่ปัญหาคือโช้คแต่งส่วนใหญ่มันเป็นโช้คคนชอบซื้อโช้คสนามมาใส่ สิ่งที่โช้คสนามไม่เหมือนโช้คถนนคือค่า K ของสปริงมันแข็งเกินไปนะครับ ถ้าถนนเมืองไทยเราเป็นถนนแบบยุโรปอะ มันยังพอรับได้นะว่าถนนมันเรียบกริบแต่เมืองไทยมันต้องมีฝาท่อน้ำมันต้องมีคลื่นมันต้องมีตะปุ่มตะป่ำนะครับ การใช้โช้คแข็งเขาเรียกว่าไม่ใช่โช้คแข็งสปริงแข็งเกินไป มันจะทำให้ เราขับไม่ได้เลย มันจะดีดอย่างเดียวเลยเนี่ยผ่านคอสะพานมันจะดีดอย่างเดียวเลย ผมกับชอบสไตล์นะอย่างรถยนต์เอ่ยมอเตอร์ไซค์เอ่ยถ้าโจทย์ถนนนะ ผมจะเลือกดูค่า K ที่มันไม่แข็งมาก แต่โช้คมันต้องปรับได้ละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็น compress หรือ rebound แล้วเราเข้าใจในการปรับอะ feel มันจะดีมากๆเลยเพราะอย่าลืมว่าเราขี่บนถนนเนี่ยเต็มที่เนี่ยก็เปลี่ยนเลนแค่เนี้ย เราไม่ต้องเราไม่เราไม่ได้ slalom นะครับ บางคนตั้งโจทย์ว่าเราต้อง slalom แล้วแบบมันต้อง feel ดีแต่อย่าลืมว่าใช้งานจริงเราไม่ได้ slalom นะครับเนี่ยเราขับอย่างเงี้ย ถ่ายเทน้ำหนักตามความเปลี่ยนไปเปลี่ยนเลนแค่นี้เอง อ่าเพราะฉะนั้นสปริงแข็งมันไม่ได้จำเป็นนะมันมันไม่ได้มันไม่ได้เกินความจำเป็นด้วยนะมันทำให้เราขับไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะดีดอย่างเดียว ต่อให้โช้คมันหนืดคือช่วยยังไงแต่สปริงแข็งก็คือสปริงแข็งนะครับ มันเลยทำให้โช้คเดิมผมว่า feel เนี่ยดีละ ขับโคตรมันเลยวะ นี่ขนาดยางข้าวโพดด้วยนะ Scrambler ผมไม่ชอบอย่างเดียวคือมันเป็นยางข้าวโพดแต่มันเป็นสไตล์ character มันแหละถ้าผมใช้เองนะผมจะใส่ยางทางเรียบมันเลยใส่จบ แล้วก็ถ้าเป็นคนซิ่งมากหาอาจจะใส่กันสะบัดเพิ่มหน่อย พอหน้ามันแอบไวไปนิดนึงแอบเบาไปหน่อยเวลาขี่ผมเมื่อกี้ต้องเวลาขับเร็วๆต้องผลักแฮนด์ไปข้างหน้าเลย ถ้าดึงแฮนด์เข้าหาตัวนี่ แอบสับๆโยกๆนิดนึงเพราะมันเป็นรถที่ไม่ได้แบบเน้นวนความเร็วสูงนะครับแต่เครื่องมันก็ทะลุสองร้อยนะ <laughs> ตกใจเหมือนกัน อ่าโดยรวมรถโอเคเลยแม่โคตรฟิน นี่นะหล่อยันเงานะครับให้ดูท่าขี่ แต่ถอยเข้าเกียร์ถอยให้ดู เป็นไง ประมาณนี้นะครับ นี่แหละเสียงท่ออย่างเงี้ยนะ มันจะไม่ได้มีหาเราจะหาเสียงท่ออารมณ์นี้ในรถยุคใหม่ไม่ได้นะนี่แหละ ที่จุดหนึ่งที่ผมชอบใน Desmoduel นะ เครื่องบล็อกนี้ โคตรฟิน และกำลังมันดีชนิดที่ว่าเนี่ย ออกตัวเนี่ยผมต้องบอกว่า บางคนบอกเอ้ยพันร้อยจะขี่ยากกว่าแปดร้อยหรือเปล่าพันร้อยนี่ขี่ง่ายกว่าแปดร้อยนะเพราะอย่างแปดร้อยเวลาออกตัวเราต้องเบิ้ลช่วยไม่งั้นมันจะดับมันจะกระตุกดับ แต่เนี่ย เครื่องพันร้อยกำลังมันเยอะมากแล้วมันมาในรอบต่ำชนิดที่ว่าออกตัวเราไม่ต้องเปิดคันเร่งช่วยเลยนะเนี่ยปล่อยคลัตช์เฉยๆ รถมันมันเคลื่อนตัวไปข้างหน้าแบบเนียนๆเลยเห็นนะ โดยไม่มีอาการกระตุกกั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 กให้เราเสียจังหวะดับนะครับเนี่ย เนี่ยผมแค่ปล่อยเนี่ย โดยที่ไม่ต้องเร่งเลยนะ ออกตัวโคตรง่าย เนี่ย ดูเนี่ย เนี่ยผมเลี้ยงคันเนี่ยดีดคลัตช์เลี้ยงอย่างเดียวนะ รถมัน รถมัน smooth อะเครื่องยนต์บล็อกนี้เครื่องพันร้อยตัวนี้คือ smooth มากๆเนี่ยผมตัดคลัตช์อย่างเดียวนะ โดยที่ไม่ต้องเปิดคันเร่งเลย ไม่มีอาการกระตุกแบบกระกักกระกักกระกักนะ ถ้าอย่างสี่ร้อยหรือแปดร้อยมันจะกระตุกกว่านี้ คนที่ขี่ไม่เป็นอาจจะรู้สึกเอ้ย สัมพันธ์บางทียังเรายังปล่อยคลัตช์ กับคันเร่งไม่ไม่ถูกจังหวะยังไม่เป็นน่ะมันก็อาจจะรู้สึกไอ้นี่หน่อยแต่ด้วยความที่เครื่องบล็อกเนี่ย มันกำลังมันมาดีมากแล้วมันมา smooth มากด้วยความที่มันเป็นสี่หัวเทียนนะครับ มันเลยทำให้ เนี่ยขี่ง่ายไปหมด แล้วเสียงโคตรเดือดอ่า โคตรฟิน ผมบอกเลย เป็นหนึ่งในรถที่ผมชอบนะแต่บอกเลยว่า คนส่วนใหญ่ถ้าไม่อินก็ไม่เข้าใจมันเลยนะ <laughs> แต่เป็นรถที่ผมบอกได้เลยว่าเนี่ย ขี่แล้วโคตรฟินไม่รู้คนอื่นฟินนะแต่ผมมาฟินสุดๆเลยฟินจิกหมอนเลยแหละ และอิเล็กทรอนิกส์ทั้งเบรกทั้ง เอ บี เอส มันแบบหลายอย่างมันแบบมาเต็มมากๆเลยนะ เดี๋ยวมันมีเรื่อง เนี่ยไฟออโต้อะไรหลายอย่างก็ ถือว่ามันเลยแหละ แต่ก็นิดนึงนะเวลาเนี่ยจอดมันก็จะร้อนๆหน่อยนะพอเนี่ยผมขับมาอุ่นๆรู้สึกว่ามันอุ่นๆหน่อย ต้องใส่กางเกงยีนอะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ควรใส่ขาสั้นอยู่แล้วนะครับไม่ถึงขนาดว่าทนไม่ได้นะ ตากแดดร้อนกว่า อ๋อแล้วตัวนี้มันได้คลัตช์น้ำมันด้วยนะ คลัตช์น้ำมันนะครับนุ่มละมุนมือนะครับแต่เสียงท่อตัวนี้มันใช้ได้เลยนะ เดือดใช้ได้เลย ดิสคู่ upside down สเต็ปพิมพ์นิยมผมบอกเลยว่าถ้าเน้นขี่ทางดำร้อยเปอร์เซ็นต์รอบหน้าใส่ยางทางดำขี่แล้วฟินกว่านี้อีก <laughs> แต่มันก็ไม่ได้นะทรงนี้มันก็ต้องเป็นยางลายอย่างเงี้ย ถ้าเป็นยาง ยางลายแบบเขาเรียกว่าทางเรียบมันก็จะดูแบบ ไม่เข้าทรงนะแล้วแต่ชอบแต่ถ้าเกิดผมเน้นผมเน้น performance นี่เดี๋ยวเลยก็ใส่ยางทางเรียบไปเลยเดือดผมบอกเลย หาอยู่ ลองดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม มาจำเว็บไซต์ไม่ได้ก็ Google ค้นหา Bigbike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับวันนี้เรื่องราวเดินมาแล้วไงเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ